สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องครับโอ้ยทักทายพี่น้อง บรรยากาศ ทีมงานลำเพลินโชว์ เขา เขาเจ้านาสินัดกันหรือเปล่า บรรยากาศโอ้ย ทักทายพี่น้องครับ วันนี้ ต้องท่าติดตามข่าวสารต่อไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่า อิหยังเกาะชื่อว่าหยังวะ อ่า ทางทีมครูเพิ่นสิเอิ้นยามใดเพิ่นต้องถามเบิ่งตอนนี้ กำลัง สตาร์ทรถอุ่นเครื่องครับ ยับย้าย ยับอวยรถ ไปในที่ที่ อ่า เหมาะสมนะครับเพราะว่าลานหม้องนี้ก็สิได้เตรียมเอาไว้ ให้เด็กน้อยเข้าซ้อมแล้วพี่น้อง ก็ได้สตาร์ทรถไว้ครับพี่น้องครับรถ รถใหญ่นี่ต้อง ต้องเช็คเครื่องตลอดเด้พี่น้องเพราะเป็นรถหนัก แล้วก็เอาไว้แล่นทางไกลครับต้อง หมั่นเช็คสภาพแล้วก็ หมั่นตรวจ นะครับอะไหล่ทุกชิ้นนะครับระบบ การขับเคลื่อน ต้องเช็คตลอดครับพี่น้องครับ บรรยากาศ มาอัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้องครับเป็นระยะระยะไปครับ บ่มีอย่างไรครับตอนนี้ครับพี่น้องส่งกำลังใจ นะครับให้ พี่น้องเฮาคือเก่า นะฮะ วันนี้ทีมคายอ้อเจอกันนะครับที่สนามช้าง เซอร์กิตนะครับ ฝากนำกันละกันครับพี่น้อง ดูข่าวก่อนพี่น้อง ไปแจ้งข่าวพี่น้องก่อน ตอนนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับเมื่อยี่สิบห้านาทีที่แล้วครับแฟนเพจเอ่อ ยังเกาะแฟนเพจ ที่นี่ศรีสะเกษครับพี่น้องแจ้งแจ้งเตือนพื้นที่สีแดงครับพี่น้องพื้นที่อันตรายเด้อพี่น้อง ในเขตสามจังหวัดเอ้ยสามอำเภอ นะครับหลักๆของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องที่เป็นสีแดงตอนนี้ครับพี่น้องครับ อำเภอภูสิงห์ครับ อำเภอขุนหาญและก็อำเภอกันทรลักษ์ครับที่ติดกับเขตชายแดนกัมพูชาพี่น้องครับระวังเด้อครับเด้อระมัดระวังครับพี่น้องครับ ตามแนวชายแดน ครับ ยี่สิบแปดนาทีที่แล้วนะครับแฟนเพจที่นี่ศรีสะเกษครับทพจุดสองนะครับตชดภาคสองเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างและเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิได้เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตที่ปตทบ้านผืออำเภอกันทรลักษ์ได้แล้วนะขอแสดงความเสียใจ นะให้กับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ยินข่าวสิแบบ หดหู่ใจพี่น้องครับ แต่จังไหนตอนนี้ก็ขอแค่ภาวนาให้พี่น้องที่ยังปลอดภัยอยู่ในที่ที่ ปลอดภัยนะครับ พื้นที่อันตรายหลายหม่องหลายบอนพี่น้องกับติดตามข่าวสารครับพี่น้องครับตอนนี้ ผมก็ได้แค่ส่งกำลังใจนะครับ ไปนะครับกับทีมงานเฮ้า หลายๆหม่องหลายๆบอน ส่งกำลังใจให้แนวหน้าตอนนี้ครับเป็นกำลังใจให้แนวหน้าผมเห็นคลิปหลายๆ ท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ชายแดนตอนนี้เนาะ บ่ได้แบบเห็นข้อความที่เพิ่นคุยกับครอบครัวอุ้ย หดหู่ว่าซั่น ใช่ไหมครับ เอาไปจอดไสนี่ ไปจอดทางการคุณหรอพ่อ ฮะ อุ่นเครื่องไว้ก่อน <laughs> เตรียมซ่อมนะพี่น้อง แม่แป๊วไปน้ำเขามานี่ แม่แป๊ว แม่แป๊วดูใส่นี่ บ่ <laughs>
เหลือยัง
ฮะ บ่ได้ไปเพื่อเข้าเจ้าครูเพิ่นเอิ้นร่วมครับ เพราะมื้อนี้เพิ่นนัดเด้ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ฝากระมัดระวังครับพี่น้องครับ เขตพื้นที่เสี่ยงครับ ตอนนี้ศรีสะเกษนะครับ แจ้งสามอำเภอ เอ่อ แจ้งสามอำเภอ เป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่อันตรายเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ขุนหาญ ภูสิงห์ กันทรลักษ์ แล้วก็ที่ใกล้ๆอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอขุขันธ์ครับพี่น้องครับ อยู่ในรัศมีที่ สามารถเกิดเหตุขึ้นได้พี่น้องครับ ระมัดระวังนำกันแล้วกันครับพี่น้อง ประตูสวัสดีครับ หืม อะไรนะ ถ่ายคลิปครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว เอ่อ ผม เตรียม ไปตากผ้าก่อนบ่แม่นบ่แม่นเตรียมดอกกำลังสิกลับไปตากผ้า มาถ่ายบรรยากาศอยู่โดมครับพี่น้องครับ ตอนนี้พระชานกำลังเอารถออกมาจอด นะครับตาม ที่ได้รับมอบหมายแล้วก็อุ่นเครื่องรถเนี่ย บรรยากาศอยู่โดมก็เงียบๆครับตอนนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official คนไทยเฮาบ่ถิ่มกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้เอาใจซอยทุกๆวินาทีนะครับ อยากให้มันผ่านไปเร็วๆนะครับ ก็อยากให้มัน เกิดเหตุจังซี่แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคนไทยเฮา บ่ยอมแพ้แล้วก็บ่ถิ่มกันแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ไทยแลนด์สู้ๆ โอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ